การเลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราชเขต 8 นะคะ จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายน 2568 เรามาดูผลการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก่อนนะคะ ผลการเลือกตั้งเมื่อปี 2566 จังหวัดนครศรีธรรมราชเขต 8 ประกอบไปด้วยอำเภอนาบอน อำเภอช้างกลาง อำเภอฉวาง และอำเภอพิปูน คนที่ได้ที่ 1 คือภูมิใจไทย นางมุกดาวันเรื่องศรีนิน 23,393 ตามมาด้วยพลังประชารัฐ สุนทรรักรงค์ 17,448 ตามมาด้วยก้าวไกล ตอนนั้นเป็นก้าวไกล ปรีชานนท์สรรพจิต 11,587 ตามมาด้วยประชาธิปัตย์ ปุณสิริบุญยเกียรติ 1,529 และตามมาด้วยเพื่อไทย พลตำรวจตรีชาวศิลป์บุญประดิษฐ์ 8,771 ตัวเลขเหล่านี้น่าสนใจค่ะ พอมุกดาวันเรื่องศรีนินนั้น โดนใบแดงไปเสียแล้วเนี่ย ยังไงต่อไปเลือกตั้งซ่อมสิ